สวัสดีครับผมสวัสดีนะครับทุกท่านนะครับคลิปนี้นะครับพบกันกับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับก็จะเป็นลาวสามัคคี ลาวสามัคคี วี ไอ พี แล้วก็ลาว วี ไอ พี นะครับ แนวทางนะครับเมื่อวานนะครับสามัคคีให้เก้ากับห้านะครับผลที่ออกหกห้าศูนย์แปดหกเนาะใครรูดที่ ใครรูดที่ห้านะครับเข้าไปที่ห้าศูนย์ นะครับอืมนะครับเน้นเน้นเก้าเน้นเก้าแปดนะเข้ามาแปดหกนะครับ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้หนึ่งกับเจ็ดนะครับผลที่ออกหกห้าสามหกหกอันนี้หลุดไปนะครับ วี ไอ พี นะครับให้เก้ากับห้านะครับผลที่ออก ศูนย์สองหกห้าศูนย์นะครับเก้าไม่มาเนาะใครเอาห้าไปวิ่งไปรูดเข้าไปที่ห้าศูนย์นะครับ เมื่อวานสามลาวห้าเดินนะครับพี่ห้าเดินเนาะ ห้ากับหกนะครับห้าศูนย์ห้าสามห้าศูนย์อันนี้แปดหกหกหกสองหกนะครับ ส่วนแนวทางของค่ำคืนวันที่ยี่สิบแปดนะครับผมชื่นชอบในรอบไหนนะครับก็ขอให้ พี่ๆนะครับทุกท่านนะครับโชคดีเฮงๆปังๆนะครับ สามัคคีนะครับให้เก้ากับห้านะครับได้ตัวเด่นเหมือนเดิมเนาะแต่ว่าคืนนี้ให้รูดไปที่เก้านะครับ เก้าศูนย์ เก้าหก เก้าแปด ห้าหก ห้าแปด ห้าเก้านะครับสามตัวห้าเก้าหกนะครับ นะครับอันนี้ลาวสามัคคีนะครับ ลาวสามัคคี วี ไอ พี ให้ไปที่เลขสองกับเลขแปดนะครับ รูดที่ แปด แปดสาม แปดห้า แปดหก สองสาม สองห้า สองหกนะครับสามตัว สอง แปด สามนะครับ ส่วนลาว วี ไอ พี ลาว วี ไอ พี ให้ไปที่เลขหนึ่งกับเลขห้านะครับผมเนาะรูดไปที่เลข หนึ่ง หนึ่งศูนย์ หนึ่งสอง หนึ่งหก ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าหกสามตัวห้าหนึ่งสองนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับแนวทางสามลาวก่อนรอบดึกนะครับ ก็ขอให้เพื่อนๆพี่ๆทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมแนวทางวันนี้เนาะขอให้เฮงๆปังๆนะครับ รวมถึงลาวพัฒนาด้วยเนาะขอให้เฮงๆทุกท่านนะครับ คลิปนี้สวัสดีครับ